ในวัดนะคะ ชมบรรยากาศในวัดนะคะ เห็นไหมคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ดูน้ำสิคะ ที่เป็นคลองนะคะ วัดนี้สวยมากนะคะ ร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นมากนะคะ วัดนะคะ นี่นะคะที่เห็นนะคะ มาชมนะคะ โอ้น้ำตอนนี้ฝนตกน้ำขึ้นมาตรงพื้นแล้วนะคะ บรรยากาศเย็นๆของวัดทำให้จิตใจทุกคนมีความสุขนะคะ ค่ะแล้วก็มาถ่ายทำให้นะคะ ให้ทุกคนได้รับบุญนะคะ รับบุญที่ดีนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีๆนะคะ นี่นะคะร่มต้นไม้ใหญ่นะคะ ต้นไม้ใหญ่ของวัดนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปนะคะตรงนู้นนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ รอบวัดนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีพระนะคะ ก็มาชมกันนะคะ มาชมความงามนะคะของ น้ำนะคะ อยู่เป็นเขาทำเป็นบ่อสำหรับไว้ในวัดให้มีความเย็นนะคะ เกิดขึ้นมานะ นี่นะคะ รอบๆวัดเลยจ้า นี่นะคะ ใบไม้ก็จะร่วงนะคะ เป็นของธรรมดานะคะ ก็จะมีท่าน้ำด้วยนะ ท่าน้ำนะคะ แดดมันจะออกมันก็จะร้อนใช่ไหมแล้วขอกลับไปที่เก่าก่อนนะคะ เพราะว่ากล้องของเรานะคะ ทนแดดทนร้อนนะคะ ก็มันจะมองไม่เห็นนะคะเราก็พาให้ชมธรรมชาติสวยๆงามๆในวัดนะคะ เราก็จะมาทำบุญที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าไม่อยู่ตรงร่มนะคะ นี่คือว่าฝนตกมากนะคะ น้ำก็จะขึ้นมาเต็มๆเลยนะคะ เห็นนะคะ ชมกันแล้วก็หายใจอย่างสบายๆนะคะ ค่ะนี่รอบบริเวณวัดนะคะ แต่ยังไม่ไปถึงข้างหน้านะคะ เพราะแดดมันส่องเยอะ นะคะ มันส่องมากๆเลยนะคะ ให้มาชมนะคะ คลองหรือว่าต้นไม้นะคะ ในบริเวณนะคะ วัดนะคะ ให้ดูนะคะสดชื่น นี่นะคะ สดชื่นสดชื่นนะคะ นี่นะคะ ดูกล้วยไม้สวยมากเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยๆนะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้บริเวณวัดนะคะ สวยค่ะ สวยๆ นี่นะคะ ต้นไม้นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตอไม้นะคะ โอ้เราก็ร้อนแล้วเนาะ นี่อยู่ตรงนี้ดีกว่า นี่ดีกว่า นะคะ ให้มาชมนะคะ ค่ะก็ ให้ชมบรรยากาศในต้นมะพร้าวเยอะไหม ค่ะ ก็เป็นคลิปนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งดีๆนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ